แบทแก้วเองวันนี้จะมาสอนตัดต่อ เอฟ ซี พี่ปอย
จริงเลยเป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอ
อย่างนี้เอง ก่อนแรกต้องไปช่องเก่าเราเราเปิดมาให้ดูนะคะ เราเป็นเด็กอยู่
แต่มันก็มีความสามารถ
คือว่า ค่ะหยิบหน้าตาเลยนะคะเรา ก็จะเจอ
ก็มีความสามารถที่กลายเป็น
ใครอะช่องเก่าเราแล้ว
พี่สกายเลี้ยงอยู่แล้วนะ
ก็
ช่องเก่านะทำอะไรไม่รู้
ไม่มีใครกดติดตามแล้วค่ะ
จริงเลย
เอ้ยอันนี้ถ่ายเอานะคะขอโทษด้วย
จริงเลยเป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมา
ไม่รู้
ครับ ก็ไปที่อันนี้นะคะ
จริงเลยเป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอ
แล้วก็กดอันนี้นะคะ กดเสร็จแล้วแล้วก็ไปที่
เอาจะไหมล่ะ
ใครเอามาเล่นไม่ได้เอามาเล่น
แอป CapCut นะคะ
เธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็
กดค่ะ แล้วเข้าในแอป CapCut นะคะต้องโหลด ก็ตัว เอ็ม ใช้อะไรไม่ได้แล้วนะคะ เลยมาใช้อันนี้ เราก็แค่เอารูปภาพมาใช้นะคะ ดูความเบคอนดีกว่า <laughs> ดูความเบคอนสนุกนะคะ แล้วก็อันนี้เอาเอ่มวิดีโอที่เราเอามาของเขามาใช้นะคะ เนาะ หาย ทุกคนเราลืมกระ
แต่เธอนั่นแหละ จริงเลย
แป๊บนึง แป๊บ
เป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอ
อ่าอื่นเลย เข้าไป
เมื่อมีแฟนกับก็มีคนอื่น
อ่า ไม่ ไงนะ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ใช่ครับหนังนี้นะคะ
ไม่เอา จริงเลยเป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอ
อนุญาต เข้าเฟซบุ๊ก อืม เราคิดว่าเราออกก่อนนะ ตามใจนะคะ น่าจริงเลยโอ๊ย เราก็แค่ เอา นี่
จริงเลย
มาแล้วนะ
เป็นไงล่ะเธอเดี๋ยวก็ทิ้งมาจะไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็เจ็บ
แล้วก็กดเข้า แล้วก็ปิดอันนี้นะคะอันนี้ เราเอาเข้ามันมาแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องกดอันนี้นะคะ นี่ไง กดเป็นอึมอันนี้นะคะ ไม่ต้องปรับแสงเลย แล้วก็เอารูปภาพกดให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ปิดอันนี้นะคะ แล้วก็ลบอันนี้ไปเลย ก็มาแล้วนะคะ
จริง จริง
ก็
จริงเล
นี่ไง
ยเป็นไงล่ะเธอเดี๋ยวก็ทิ้งมาจะไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็เจ็บแบบเธอนั่นแหละ
เหมือนไหม แล้วเราก็กดส่งนะ กด กดส่งนะ กดส่งแล้วก็รอให้สี่เหลี่ยมมันเต็มช่องนะคะ